ทุกคนครับในคลิปนี้มาดู TRIMRANGE โดยไม่ต้องใช้สูตรครับ ใช้สัญลักษณ์ dot ก็คือจุดบนคีย์บอร์ดเข้ามาช่วยได้เลยครับ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามผมมาได้เลย เริ่มต้นตอนนี้ผมขอคลิกลงไปในช่องนี้แล้วลองพิมพ์เท่ากับ หลังจากนั้นผมลากเผื่อไว้ด้านบนหนึ่ง row ด้านซ้ายหนึ่งคอลัมน์ด้านขวาหนึ่งคอลัมน์แล้วด้านล่างว่างๆอีกสักหนึ่ง row แบบนี้ทดสอบง่ายๆกันไปครับแล้วหลังจากนั้นผมขอ enter หนึ่ง สอง สาม ตั้งข้อสังเกตดูผลลัพธ์ทุกคนครับ นี่คือเฉพาะข้อมูลใช่ไหมนี่คือที่เลือกเผื่อไว้เลือกเผื่อไว้จะเป็นแบบนี้ และผมจะทำอย่างไรดีครับ ผมต้องการโชว์เฉพาะข้อมูลที่แท้จริงเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะเลือกเผื่อไว้ นั่นก็เลยเป็นที่มาของเครื่องหมาย dot เข้ามาช่วย จะเป็นอย่างไรนั้นทุกคนครับติดตามผมมาต่อเลยครับ step ต่อไปผม double click เข้าไปในสูตร และทุกคนตั้งข้อสังเกตที่เครื่องหมาย colon ตรงนี้ดีๆครับ เครื่องหมาย colon เนี่ยจะมีด้านซ้ายกับด้านขวาใช่ไหมด้านซ้ายของเครื่องหมาย colon จะหมายถึงบริเวณนี้บริเวณนี้ทุกคนโอเคไหมส่วนด้านหลังของเครื่องหมาย colon เนี่ยผมขีดให้เห็นแบบนี้ก่อนนะ นี่คือพื้นที่ที่เราจะใส่ dot ทุกคนเห็นไหมครับ ถ้าเป็นหลังเครื่องหมาย colon ทุกคนครับจะหมายถึงแถวแถวนี้กับแถวแถวนี้โอเคไหมเพราะนั้นเราต้องการ trim ที่ไหนล่ะ ก็จัดไปตามรูปแบบที่เขาสร้างสรรค์ไว้ทุกคนครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมต้องการ trim เฉพาะตรงนี้ทุกคนครับกับตรงนี้โอเค แสดงว่าด้านซ้ายของ colon ตรงนี้ครับ ทุกคนก็ใส่ dot เข้าไปซื่อๆตามนั้นเลยครับ แล้ว enter หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับตอนนี้ครับ นี่ครับเขาจะ trim ตรงนี้ออกไปจริงๆด้วยทุกคนครับสุดๆกันไปเลยครับแล้วถ้าเกิดว่าผมต้องการ trim ตรงนี้ด้วยล่ะทุกคนครับ นี่ด้านขวาตรงนี้ด้วย ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับ เยี่ยมมากก็ double click เข้าไปในสูตรใช่ไหมแล้วก็หลัง colon ทุกคนก็ใส่ dot เข้าไปแบบนี้ก็ได้ Enter ปั๊บจบข่าวนี่ใช้งานกันแบบนี้ได้เลยทุกคน หลังจากนั้นผมขอทดสอบต่อครับ ขอ delete ไปก่อน ผมขอลองพิมพ์เท่ากับ แล้วขอลากคลุมแบบนี้ ผมเลือกมาแค่คอลัมน์ที่สามใช่ไหมแต่ผมเลือกเผื่อไว้แล้ว enter ดูก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ นี่ครับ แสดงว่าตอนนี้เราต้องการ trim ที่ไหนครับ trim ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนก็นั่นแหละครับนำเอารูปแบบมาใช้ได้เลย ผมก็จะใส่ dot ไว้ที่ไหนครับ เยี่ยมมากด้านหลัง colon ตรงนี้จริงไหมเพราะด้านหลัง colon จะหมายถึงอะไรครับทุกคนครับ จะหมายถึงด้านล่างกับด้านขวาตรงนี้จริงไหมแต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเฉพาะด้านล่างที่เราเลือกเห็นไหมเราก็ใส่ dot เข้าไปหลัง colon ทุกคนเห็นไหมหลังจากนั้นทุกคนก็ enter หนึ่ง สอง สาม จบข่าวทุกคนเห็นไหมต่อไปทดสอบอีกครั้งเนื้อทุกคนก็ต้องทดสอบใช่ไหมเท่ากับ ตอนนี้ผมขอเลือกแบบนี้แล้วกันทุกคนเห็นไหมผม enter เสร็จปั๊บดูผลลัพธ์ครับ ผมต้องการ trim ทั้งด้านบนด้านล่าง ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับ เยี่ยมมากแสดงว่าตอนนี้ผมต้องใส่ dot ด้านหน้าของ colon และก็ด้านหลังของ colon จริงไหม enter หนึ่ง สอง สาม จบข่าวทุกคนครับ นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคที่น่าสนใจค่อยๆตั้งข้อสังเกตเรียนรู้เลียนแบบกันได้สำหรับคลิปนี้ผมขอส่งทุกคนเพียงเท่านี้เลยแล้วกันทุกคนครับ